การเดินทางยังไม่จบ เพียงแค่นี้นะครับ เราได้เดินทางมาที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกครับ เราได้นำน้ำดื่ม ที่โรงงานที่อำเภอวังทองเลยนะครับ นำไปที่บ้านปวกง่าม หมู่ห้า ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกครับ จากนี้เราคณะของพวกเราเองได้เดินทางมาที่อำเภอเนินมะปรางนี้เราได้ติดต่อกับพระอาจารย์นนท์ เพื่อที่จะนำน้ำดื่มมาถวายท่านนั่นเองครับ แล้วเราก็ใช้เวลาการเดินทางอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆนั่นเองครับ จนมาถึงสถานที่แห่งนี้นั่นเอง นั่นก็คือวัดป่าร่อนถ่อน ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปรางนั่นเองครับ การเดินทางก็ไม่ถือว่าจะลำบากมากมายนะครับ แต่เราได้บรรยากาศจากทิวทัศน์ต่างๆ ในการเดินทางไปมาต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่ถือว่าจะติดขัดหรือว่าลำบากสักเท่าไหร่ ก็ถือว่ายังสะดวกอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เป็นวันเข้าพรรษา เห็นพระภิกษุจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าร่อนถ่อนเนี่ยประมาณสี่รูปด้วยกันเราได้เดินทางมาที่สำนักสงฆ์ที่นี่ เราก็ได้นำน้ำดื่มมาถวาย พระคุณเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาที่นี่นั่นเองครับ แล้วก็โมทนาบุญกับเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพร่วมจากประเทศสวีเดน แล้วก็ประเทศเดนมาร์กนะครับ ที่โอนเงินเข้ามาร่วมบุญในการจัดหาน้ำในการถวายคณะสงฆ์นั่นเองนะฮะ พอเรามาถึงแล้วเราก็ได้ขวนขวายจัดการ เพื่อที่จะขนน้ำไปยังศาลา เพื่อที่จะนำ กล่าวคำถวายต่อไปเลยนะครับ สาธุบุญทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ได้เห็นภาพในการ จัดกิจกรรมของเราเกิดขึ้นนะครับ วัดใกล้วัดไกล เราเองก็ไปมาหาสู่กันนะครับ เพราะว่าเรามีความสัมพันธ์ตั้งแต่สมัยยังเคยบวชเป็นสามเณรแล้วก็มาสมัยบวชเป็นพระภิกษุ พอสึกออกมาก็นึกถึงนะครับครูบาอาจารย์ สหธรรมิกด้วยกันนะครับ แล้วก็ได้นำพาคณะพี่น้องของเรามาร่วมด้วยในการ จัดน้ำดื่มจัดอาหาร แล้วก็สังฆทาน ไปยังสถานที่ต่างๆที่พวกเราไปเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์เอาไว้นั่นเองนะครับ น้อมสาธุบุญทุกทุกท่านเลยนะครับที่ที่มองเห็นนั่นเองนะครับ สาธุสาธุเจอกันในโอกาสหน้า ครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ